แนะนำ mod ที่ทำให้ซิมสามารถเดินหรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งด้วยกันได้แบบนี้ในเกม The Sims 4 ค่ะ วิธีการใช้งานให้เราคลิกที่ซิมที่เราต้องการจะชวนนะคะ จากนั้นกดตัวเลือกเพิ่มเติมให้มองหาคำสั่ง Exercise Together พอคลิกเข้าไปจะมี 3 คำสั่งค่ะ จะมีให้เดินด้วยกันวิ่งด้วยกัน หรือว่าจะ Ask to follow ให้ติดตามเฉยๆก็ได้ ถ้าเราต้องการจะชวนซิมไปวิ่งเนี่ยก็ให้กด Ask to follow for a jog จากนั้นซิมของเราก็จะเดินมาชวนคนอื่น ถ้าเขาตกลงก็จะมี pop up ขึ้นแบบนี้ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกาย จากนั้นที่เราต้องทำก็คือให้คลิกที่ตัวเราหรือว่าซิมที่เป็นคนชวน จากนั้นให้มองหาคำสั่งวิ่งและพอกดเข้าไปเนี่ยซิมก็จะเปลี่ยนชุดเป็นชุดออกกำลังกาย
เหยาะ
จากนั้นเนี่ยเขาก็จะวิ่งไปพร้อมกันแบบนี้เลยค่ะ ในระหว่างที่ซิมวิ่งอยู่ก็จะได้ทักษะการออกกำลังกายเพิ่มขึ้น ถ้าต้องการหยุดวิ่งแล้วก็ไม่อยากให้ซิมตัวอื่นติดตามเราให้คลิกที่ตัวซิมนั้นๆ
ขึ้น
จากนั้นให้เลือกคำสั่ง stop following อันนี้ค่ะ และจะมีบางกรณีนะคะ เวลาที่เราชวนไปวิ่งซิมอาจจะปฏิเสธแล้วก็ pop up ขึ้นแบบนี้ขึ้นอยู่กับความสนิทแล้วก็อารมณ์ของซิมในขณะนั้นด้วยนอกจากคำสั่งวิ่งแล้วก็จะมีคำสั่งเดินด้วยค่ะ
ด้วย
สามารถเชิญซิมวัยเด็กประถมเนี่ยมาเดินด้วยกันแบบนี้ได้ Mod นี้มีชื่อว่า Go for a Jog Together ของคุณ
เออ
Zero Sim 4 Mod ค่ะ วิธีการโหลดไม่ยากเลยค่ะ เราโหลดในเว็บที่ชื่อว่า Patreon นะคะ อันดับแรกเนี่ย search ชื่อ Creator ตามนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะ search ชื่อ mod อันนี้เลยก็ได้ ในหน้าดาวน์โหลด Creator เขาระบุนะคะ ว่าจำเป็นต้องใช้ร่วมกันกับ mod ที่ชื่อว่า The Core Library แล้วก็มีภาคเสริม Cat and Dog ด้วย สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเลื่อนลงมาด้านล่างได้เลยค่ะ Creator เขาเขียนไว้ละเอียดมาก Mod ตัวไหนที่โหลดมาแล้วเป็นไฟล์ zip เนี่ยให้ทำการแตกไฟล์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ย้ายทุกอย่างไปไว้ในโฟลเดอร์ mod เท่านี้ก็เข้าเกมไปเล่นได้แล้วค่ะ